เป็นคนอารมณ์ร้อนจนถึงขั้นแบบกดกระจกลงด่าคนข้างรถได้ จริงๆเคยมีเคสหนึ่งครับที่แบบเราขับออกจากซอยสวนกับมอไซค์แล้วก็เหมือนกินเลนกันแล้วก็เปิดกระจกด่าเลยตอนนั้นด่าไปแล้วเนี่ยแต่เราก็หยุดยังไม่ได้หลังจากที่เราขับผ่านกันไปแล้วอารมณ์นั้นเนี่ยมันยังอยู่10นาที15นาทีหรือบางครั้งก็จะนานกว่านั้นก็มีหลายๆครั้งครับที่ภรรยาต้องช่วยเตือนเราเพราะว่าเราเป็นคนใช้แตรบ่อยมากโชคดีครั้งที่มีปัญหาจริงๆเนี่ยคือลูกเขานั่งไปอยู่ข้างๆด้วยพอเกิดอารมณ์โกรธเนี่ยเราก็ไม่หายนะครับขับรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรื่องเหตุการณ์นั้นมันก็โผล่ขึ้นมาในใจเราเราก็ยังเห็นภาพเดิมครับเราก็มีอารมณ์โกรธกลับขึ้นมาอีกเราก็ต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะหาย จริงๆยังไม่ได้เชื่อเลยครับแต่เรามองเห็นว่าสิ่งที่พระอาจารย์ต้นสอนเนี่ยมันเป็นหลักของเหตุและผลแล้วมันไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับเราถ้าเราเข้ามาลองปฏิบัติดูสิ่งที่ปฏิบัติอยู่ตอนนี้คือเราเริ่มแค่ขั้นแรกเลยพุทโธเมนาโถ พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยระยะเวลาครึ่งเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ลูกเปิดเทอมนะครับตั้งใจว่าเราจะท่องบทพระรัตนตรัยเนี่ยระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยทุกครั้งที่เราขับรถไปรับลูกพอดีมันเกิดเหตุการณ์มีมอเตอร์ไซค์เขามาปาดหน้าเราในช่วงนั้นเองที่เราระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่เนี่ยเรามองเห็นว่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงเรามองเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เขาขับมาเนี่ยมีอารมณ์กวนๆแล้วเขาก็ตั้งใจจะขับออกมาจากซอยแล้วเราก็มามองเห็นตัวเราว่าเอ้ยเราเห็นนะเราไม่ชอบในขณะที่เรากำลังท่องบทพุทโธเมนาโถอยู่ต่อไปจากนั้นเรายังมองเห็นอีกว่าอารมณ์ที่เราไม่ชอบเนี่ยมันทำให้เราเหยียบคันเร่งออกไปมันเป็นสิ่งที่เราไม่ยอมมันเป็นสิ่งไม่ดีแต่เราก็ยังทำด้วยอารมณ์เก่าของเราที่เรายังเป็นคนแบบนั้นอยู่แต่สุดท้ายมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ยอมเขาก็พุ่งออกมาจากซอยนั้นอยู่ดีเราก็ต้องเบรกด้วยอารมณ์เก่าเราก็บีบแตรด่าบีบแตรด่าเสร็จไม่พอเราก็เร่งรถเพื่อขับไปจะมองหน้าแล้วเปิดกระจกด้วยอารมณ์ของเราเหมือนเดิมที่ไม่ดีเขาก็เหมือนจะหาเรื่องเราเหมือนกันสิ่งที่เรารับรู้ได้คืออารมณ์โกรธนั้นเราควรที่จะหยุดเพื่อไม่ให้เรามีปัญหากับมอเตอร์ไซคันนั้นในอันดับแรกเนี่ยเราหยุดการกระทำเราเริ่มรู้แล้วไอ้สิ่งนี้ไม่ดีเราก็เลยหยุดการกระทำโดยการไม่เปิดกระจกแล้วเราก็กลับมาตอบตัวเองว่าเราก็แค่ไม่เปิดกระจกนี่ปัญหานี้ก็จบแล้วเราก็ขับรถแยกย้ายกันไปแต่อารมณ์โกรธที่มันยังมีอยู่มันก็ยัง ดำเนินต่ออยู่มันไม่ได้หายเลยทันทีแต่ในสิ่งที่เรามองเห็นคืออารมณ์โกรธนั้นเนี่ยเพียงชั่วแวบเดียวมันก็หายไปแล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเรามีพระรัตนตรัยท่องอยู่ในใจจากเมื่อก่อนที่มีเหตุการณ์ลักษณะเนี้ยเรามีอารมณ์สัก15นาทีถึงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายตอนมีพระรัตนตรัยเนี่ยมากสุดก็แค่5นาทีครับ